คุณผู้ชมครับตอนนี้ด่านการค้าชายแดนเริ่มกลับมาคึกคักนะครับมีคนไทยคนมาเลเซียนักท่องเที่ยวที่แห่กันไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเดือนถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนอย่างที่จังหวัดสตูลมีเงินสะพัดกว่า10 ล้านบาทแล้วครับ ที่ตลาดชายแดนวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลซึ่งอยู่ติดกับบ้านวังเกลียนประเทศมาเลเซียนะครับตอนนี้เนี่ยมีชาวไทยชาวมาเลเซียมีนักท่องเที่ยวไทยชาวมุสลิมเดินทางไปจับจ่ายซื้อสินค้าเพื่อใช้ในช่วงถือศีลอดหรือว่าช่วงเดือนรอมฎอนคึกคักทีเดียวครับส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกซื้ออินทผลัมน้ำมันน้ำตาลผลไม้อบแห้งและของใช้ในครัวเรือน จากการสอบถามลูกค้าชาวสงขลาบอกว่าเขาเนี่ยพาเพื่อนๆมาซื้อสินค้าที่ตลาดแห่งนี้บ่อยครั้งนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยสินค้าราคาถูกกว่าที่อื่นแล้วก็ถือโอกาสเที่ยวไปด้วยเลยในตัว ขณะที่ผู้ประกอบการเองคาดว่าการจับจ่ายจะต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงช่วงเทศกาลฮารีรายอเลยนะครับซึ่งเป็นห่วงที่มีการซื้อของกินของใช้ตุนไว้ที่บ้านกันเป็นจำนวนมากเพื่อละศีลอดไปฟังเสียงแม่ค้าครับ
สามารถจะเป็นอินทผลัมแล้วก็ กระติกอะไรประมาณของแห้งค่ะ
ขายดีไหมช่วง
ขายดีมากลูกค้าเอาไม่ทันเลยค่ะแต่ว่าถ้าร้านเนี่ยประมาณจะอยู่ประมาณ3-4 คนลูกแม่ค้า
เจ้าหน้าที่ด้านศุลกากรวังประจันระบุค่ะบอกว่าตลอดช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไทยและมาเลเซียมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดชายแดนจำนวนนี้เยอะเลยนะคะทำให้เม็ดเงินตอนนี้สะพัดสูงกว่า 10 ล้านบาทเชื่อว่าในช่วงเทศกาลฮารีรอยอบรรยากาศน่าจะคึกคักแล้ววันนี้วันที่ 23 มีนาคมวันนี้ถือศีลอดพอดีนะคะเริ่มต้นฤดูถือศีลอดแล้วค่ะ
ครับ